สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจสามารถคลิกข้างล่างใต้คลิปนี้เลยนะครับ เริ่มต้นกันที่ สาม ไลน์อัพแมนยูอาจจะใช้ในการรับมือนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด กันยายนนี้ ปีศาจแดงหวังที่จะสานต่อฟอร์มเก่งในฤดูกาลนี้ของพวกเขาต่อไป ในเกมที่จะต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด กันยายนที่จะถึงนี้ โซชาผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ตอนนี้ทีมของเขาเนี่ยอยู่อันดับที่ สาม บนตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกจากชัยชนะ สอง เกม และก็เสมอ หนึ่ง เกมจาก สาม เกมแรกในพรีเมียร์ลีกที่ผ่านมา แต่ล่าสุดนะครับเรดเดวิลเองมีปัญหาในการจัดทัพนิดหน่อย หลังจากที่นักเตะในทีมอย่างเจดอนซันโชได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย จากการเดินทางไปทำหน้าที่รับใช้ทีมชาติให้กับทัพสิงโตคำราม ดาวเตะวัย ยี่สิบเอ็ด ปีรายนี้ได้เปิดตัวเกมแรกในพรีเมียร์ลีกของเขาในสีเสื้อของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเกมที่พวกเขาเนี่ยบุกไปชนะวูฟแฮมตัน หนึ่งศูนย์ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามครับปีกทีมชาติอังกฤษรายนี้อาจจะไม่สามารถกลับมาฟิตทันในเกมถัดไปที่เจอกับทูนอาร์มี่แต่อย่างไรก็ตามครับคริสเตียโนโรนัลโดเนี่ยที่เพิ่งย้ายกลับมาสู่โรงละครแห่งความฝันจากมาลายยูเวนตุสคาดว่าจะทำการเปิดตัวในเกมนี้ เราไปดูกันนะครับว่าโซชาจะมีการจัดทัพอย่างไรโดยที่ไม่มีซานโช เริ่มจากไลน์อัพที่หนึ่งครับ ดาวิด ดีเคอาร์ ผู้รักษาประตู และแผงแบ็กโฟร์ครับ คาดว่าโซชา น่าจะยังยึดชุดเดิมในเกมนี้ นั่นก็คือแบ็กโฟร์จากซ้ายไปขวา ซึ่งประกอบไปด้วย ลุคชอ แม็กควาย วาราน แล้วก็วานบิสกา วารานเป็นนักเตะใหม่อีกรายนะครับที่ย้ายมาร่วมทัพปีศาจแดงในซัมเมอร์นี้ และก็ได้มีการเปิดตัวไปแล้วในเกมที่เจอกับวูฟแฮมตัน โดยเจ้าตัวสามารถทำแอสซิสต์ให้กับเมสันกรีนวูดยิงประตูชัยได้ด้วยในเกมดังกล่าวส่วนเฟสเริ่มต้นซีซั่นได้ทั้งดีและก็ไม่ดีคล้ากันไป เขาเล่นได้ดีในเกมเปิดหัวพรีเมียร์ลีกที่ยูไนเต็ดนะครับไล่เคลียร์ลีดยูไนเต็ดด้วยสกอร์อย่างยับเยิน ห้าต่อศูนย์ ซึ่งเขาสามารถทำประตูได้ด้วยในเกมนั้น แต่ต่อมาเกมยูไนเต็ดออกไปเยือนกับนักบุญเซาท์แฮมป์ตันนะครับ เขาก็ทำเข้าประตูตัวเองจนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยคว้ากลับออกมาได้เพียงแต้มเดียวเท่านั้น แต่คาดว่าเกมนี้นะครับโซชายังให้โอกาสเฟสได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเคียงข้างกับเนมยามาติดกรีนวูดอาจจะถูกจับมาเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกฝั่งขวากับบรูโน่เฟร์นันด์เนี่ยแล้วก็พอกบาที่ทำเกมรุกจากด้านฝั่งซ้ายป็อกบาได้ลงเล่นในตำแหน่งดังกล่าวใน สอง เกมแรกของพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ก่อนที่ในเกมล่าสุดนะครับกับวูฟแฮมป์ตันเขาถอยลึกลงมาเล่นในแดนกลางคู่กับเฟสในขณะที่คริสเตียโนโรนัลโดครับคาดว่าจะรับประจำการเป็นกองหน้าตัวเป้าสำหรับเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่สี่ที่จะลงเล่นในบ้านทันทีอย่างที่แฟนๆอยากจะเห็น ไลน์อัพที่สองครับ ทางเลือกที่โซชาต้องใช้ในทางเลือกนี้นะครับยังคงใช้ดาวิด ดี เค อาร์ ในตำแหน่งผู้รักษาประตูเหมือนเดิม และก็แผงแบ็กโฟร์ครับรวมถึงเฟสเหมือนไลน์อัพแรกครับแต่พอพกบาเนี่ยจะสอดเข้าไปเล่นในตรงกลางคู่กับเฟสแทนมาติดหากว่านายใหญ่ปีศาจแดงนะครับจะเลือกใช้ไลน์อัพนี้กรีนวูด ยังเป็นหนึ่งในสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงของทีมแต่จะเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกทางฝั่งขวาแทนซีซั่นนี้กรีนวูดสามารถเริ่มต้นได้อย่างยอดเยี่ยม เมื่อจัดการสอยตะข่ายคู่แข่งไปแล้วสามประตูจากสามเกมแรกในพรีเมียร์ลีกดาวรุ่งฟอร์มแรงวัยสิบเก้าปีรายนี้ได้รับประโยชน์จากการถูกเกเรตเซาเกตนะครับมองข้ามสำหรับโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกเดือนกันยายนนี้ทำให้เขามีเวลาในการพักมากยิ่งขึ้นแล้วก็เตรียมความพร้อมสำหรับเกมถัดไปในพรีเมียร์ลีกในวันเสาร์ที่สิบเอ็ดกันยายนนี้ส่วนองโตนี่มาร์ซิยาลครับจะกลับมาในทีมชุดนี้อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ถูก drop ลงไปในเกมล่าสุดที่เจอกับวูฟแฮมตันมาร์ซิยาลเองเนี่ยตกเป็นข่าวอย่างหนักมาตลอดในตลาดการซื้อขายนักเตะรอบที่ผ่านมาว่าอาจจะโบกมืออำลาถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดแต่ท้ายสุดแล้วนะครับกองหน้าชาวฝรั่งเศสรายนี้ก็ยังอยู่เป็นส่วนหนึ่งของสโมสรแล้วก็ตำแหน่งสุดท้ายกองหน้าตัวเป้าก็จะเป็นคริสเตียโนโรนัลโดที่จะเปิดตัวรอบสองในสีเสื้อของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับอีกครั้งหนึ่งหลังเพิ่งย้ายกลับมาจากยูเวนตุสหลังจากไปนานถึงสิบสองปี ไลน์อัพที่สามครับทางเลือกสุดท้ายของโซชาจะเป็นชุดผู้เล่นที่มีการเปลี่ยนแปลงมากที่สุดจากก่อนหน้านี้แต่แน่นอนว่าตำแหน่งผู้รักษาประตูจะยังเป็นดาวิด ดี เค อาร์ รวมถึงแผงแบ็กโฟร์ก็ยังใช้ชุดเดิมนะครับในขณะเฟสจะจับคู่กับมาติดทำหน้าที่เป็นมิดฟิลด์ตัวรับส่วนโบโน่เฟร์นันด์นะครับก็ยังคงลงประจำการในตำแหน่งเดิมของตัวเองต่อไปกรีนวูดจะขยับเข้ามาเล่นด้านในมากยิ่งขึ้นในขณะที่พอล พ็อกบานะครับก็ยังจะได้อยู่ในทีมชุดนี้ด้วยและปั้นเกมรุกต่อไปอย่างไรก็ตามครับมีความเป็นไปได้เช่นเดียวกันที่เอดิสันคาวานี่จะรับโอกาสออกสตาร์ทเป็นตัวจริงครั้งแรกของซีซั่นนี้หลังจากที่ได้ลงมาสัมผัสจากเกมมานั่งสำรองในเกมที่ผ่านมาที่บ้านของวูฟแฮมตันไปแล้วนั่นแปลว่าโซชาจะต้องทำการเปิดตัวคริสเตียโนโรนัลโดด้วยการส่งสตาร์ทเขาออกบนมานั่งสำรองในเกมนี้กองหน้าวัย สามสิบสี่ ปีชาวอุรุกวัยหวังที่จะสานต่อฟอร์มน่าประทับใจของตัวเองจากซีซั่นก่อน ให้ได้เช่นเดิมในซีซั่นนี้คาวานี่ยิงไปแล้วทั้งหมด สิบ ประตูในพรีเมียร์ลีกเมื่อซีซั่นที่ผ่านมาแต่ใดก็ตามครับกองหน้าวัยเก่ารายนี้อาจจะได้ลงเล่นน้อยลงไปในซีซั่นนี้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้หลังจากที่ยูไนเต็ดได้ ซี อาร์ เซเว่น กลับขึ้นมาร่วมทัพอีกครั้งนั่นเอง สำหรับข่าวต่อมาลูกากูวอนสื่ออย่าเอาตนไปเปรียบเทียบกับสุดยอดตำนานอย่างโรนัลโด โรเมลู ลูกากูครับสไตรเกอร์ร่างยักษ์ของเชลซีออกมายืนยันอย่างหนักแน่นว่าอย่าคิดเอาตนไปเปรียบเทียบกับคริสเตียโนโรนัลโดซูเปอร์สตาร์จากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเด็ดขาดเพราะคอนเทนต์มันไร้ประโยชน์สุดๆขอร้องเลยนะครับว่าอย่าเอาผมไปเปรียบเทียบกับคริสเตียโนโรนัลโดและผมไม่อยากเห็นเรื่องไร้สาระแบบนี้อีกแล้วไม่ว่าจะเป็นตอนนี้หรือในอนาคต บิ๊กตู้กล่าวกับ Sky Sports สำหรับผมนะโรนัลโดเป็นหนึ่งในสามนักฟุตบอลที่เก่งที่สุดบนหน้าประวัติศาสตร์วงการลูกหนัง ขณะที่คนอื่นๆแขวนสตั๊ดผ่านยุคสมัยของตัวเองไปหมดแล้ว แต่โรนัลโดเนี่ยยังโลดแล่นอยู่ในณปัจจุบัน และค้าแข้งอยู่บนเวทีระดับสูงสุดเรื่อยๆ แบบไม่มีท่าทีว่าจะแผ่วลงด้วย ความสำเร็จของเขาได้สร้างเอาไว้ตลอดบนเส้นทางการเป็นนักฟุตบอลอาชีพ มันยิ่งใหญ่มากจริงๆ ผมรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมาอยู่ในยุคสมัยเดียวกันกับเขา นี่คือหนึ่งในเรื่องที่พิเศษสุดๆ ซึ่งน่าจะมีหลายๆคนในคิดเหมือนกันสำคัญคือผมโชคดีที่มีโอกาสดวลแข่งกับโรนัลโดในลีกกันโซเซียอาเพราะเป็นช่วงเวลาที่ผมกำลังพีคสุดๆ และตอนนี้เรากำลังจะเจอกันอีกครั้งหนึ่งในเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษซึ่งบรรยากาศจะแตกต่างจากอิตาลีอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามครับ การที่ผมไปเปรียบกับคริสเตียโนโรนัลโดทั้งเรื่องความสามารถทักษะหรือจำนวนตัวเลขสถิติต่างๆ มันเป็นอะไรที่ไร้ประโยชน์สุดๆ พวกคุณสามารถทำสิ่งที่ดีกว่านี้ได้อยู่แล้ว สำหรับข่าวต่อไปครับ ยอดขายเสื้อเบอร์เจ็ดของโรนัลโดนะครับ พุ่งทุบทุกสถิติ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับสามารถขายเสื้อเบอร์เจ็ดของคริสเตียโนโรนัลโดทุบทุกสถิติที่เคยมีมาของสโมสรเลย สตาร์วัย สามสิบหก ปีรายนี้นะครับกลับมาค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดอีกครั้งหนึ่ง และทันทีที่มีการประกาศยืนยันว่าเจ้าตัวนั้นจะสวมเสื้อหมายเลขเจ็ดอีกครั้งหนึ่ง แฟนๆก็แห่กันซื้อจนกลายเป็นสถิติสโมสร มีการเปิดเผยนะครับว่าภายใน หนึ่ง ชั่วโมงเท่านั้นยอดขายเสื้อของเซซีเว่นแซงหน้ายอดขายดีที่สุดตลอดทั้งวัน และก็ยอดขายทั่วโลกสำหรับยูไนเต็ดไรเล็กซึ่งเป็นเว็บไซต์ของสินค้าของสโมสรอย่างเป็นทางการ แล้วก็ในเวลาเพียง สี่ ชั่วโมงนะครับมียอดขายออนไลน์สูงสุดเท่าที่เคยมีมานะครับสำหรับเว็บไซต์จำหน่ายสินค้ากีฬาแห่งเดียวนอกอเมริกาเหนือ จากการรายงานของเว็บไซต์ Love the Sale นะครับ เผยว่าเวลาเพียง สิบสอง ชั่วโมงที่ผ่านมาเสื้อของโรนัลโดขายไปแล้วสูงสุดถึง สามสิบสองจุดห้า ล้านปอนด์เลยทีเดียว ถือเป็นสถิติของพรีเมียร์ลีกหลังจากมีการประกาศเบอร์เสื้ออย่างเป็นทางการของนักเตะด้วย ส่วนร้านค้าออนไลน์นะครับที่ประกาศว่าเสื้อของโรนัลโดกลายเป็นผู้เล่นที่ขายดีที่สุดในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา หลังจากย้ายมาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดส่วนสำหรับ Adidas ก็เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เสื้อของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับมีข้อตกลงแบ่งยอดขายอยู่ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับของเสื้อราคาทุกตัวให้กับสโมสร ซึ่งหากจะนับยอดดังกล่าวเวลานี้ยูไนเต็ดได้เงินไปทั้งสิ้น สองจุดสอง ล้านปอนด์นะครับ นี่ก็คือการอัปเดตข่าวสารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไป สวัสดีครับ